DIY Loom Bracelet Thailand Fanpage สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสร้อยข้อมือลายเปียสีรุ้งแบบนี้นะคะ อันนี้จะเล็กนิดนึงเพราะว่าเราใช้แค่รางเดียวมันก็จะไม่ได้รอบข้อมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะสาธิตวิธีการทำสองรางนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมหนึ่งก็คือชุด DIY Colorful Set ชุดนี้นะคะ เราจะใช้ทุกสีเลยในเซตนี้ยกเว้นสีดำสีเดียวนะคะ พร้อมทั้งตัว DIY Loom Board ที่มาจากในเซตหนึ่งอันและเพิ่มอีกหนึ่งอันค่ะนะคะ ใช้ DIY Loom Board สองอันนะคะ Utility Hook ค่ะ และ S Clip นะคะ ซิลิโคนที่เราจะใช้นะคะ จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซิลิโคนสีขาว สีเหลืองกล้วย สีม่วงองุ่น สีชมพูนีออน สีเขียวแอปเปิล สีส้มพีช และสีฟ้า Blue Sky นะคะ อย่าลืมนะคะ สัญลักษณ์ DIY Loom Bracelet Thailand นะคะ ซิลิโคนของเราปลอดภัยตามข้อกำหนดมอกไม่มีสารปนเปื้อนและที่สำคัญคือไม่เปื่อยค่ะ อ่า เรามาเริ่มกันที่การต่อรางก่อนนะคะ เราจะต้องต่อสองรางนี้เข้าด้วยกัน เราก็ถอดค่ะ ถอดหนึ่งอันนะคะ ถอดเอาอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ถอดอันล่าง ถอดอันล่างออกหนึ่งอันนะคะ อีกอันหนึ่งก็ถอดอันบนออกค่ะ โอเค แล้วเราก็ขยับอันบนขึ้นไปนิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาประกบได้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ได้แล้วสองอันนะคะ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นซิลิโคนเป็นรางที่ต่อสองอัน โอเค เริ่มนะคะ เราจะเริ่มที่ขอบด้านนอกก่อนนะคะ เราจะใช้สีขาว ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งตรงกลางหันสัญลักษณ์ DIY Loom เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ เริ่มตำแหน่งที่หนึ่งตรงกลางไปด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ต่อเนื่องเรื่อยๆไปจนไปจนสุดรางด้านซ้ายนะคะ ทำยาวเลย สมมติว่าสุดรางด้านซ้ายแล้ว เราก็จะกลับมาที่ด้านขวานะคะ มาเริ่มที่ด้านขวานะคะ แล้วก็ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ ก็จะมาจบกันตรงกลางนะคะ สุดท้ายมันก็จะมาจบที่ตรงกลางแบบนี้นะคะ โอเค ด้านซ้ายก็จะมาอย่างนี้ ด้านขวาก็จะมาด้านนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวที่จะเป็นตัวเปียค่ะนะคะ เริ่มที่สีเขียวก่อนนะคะ ตำแหน่งด้านซ้ายนะคะ อ่า ทะแยงมุมขึ้นไปแบบนี้โอเคเสร็จแล้วตรงตำแหน่งนี้เราจะใส่สาม สาม สามรอบอะค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะสามรอบแบบนี้ ใส่ที่ตำแหน่ง สุดท้ายที่เราใส่ นะคะโอเคก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งเส้นสองเส้นแล้วก็พันสามรอบสีถัดไปสีชมพูค่ะเหมือนเดิมค่ะ อ่าไล่มาเลยค่ะ ไล่ขึ้นมา ตำแหน่งสุดท้ายพันสามรอบเราจะใช้พันเอาก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกค่ะ หนึ่ง สอง สามแบบนี้ก็ได้นะคะโอเคสีถัดไปสีม่วงค่ะ หนึ่ง สองนะคะเส้นที่สามพันบนพินนะคะสามรอบหนึ่ง สอง สามนะคะโอเคทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางนะคะสลับสีตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ โอเคอันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็กลับหลังหันค่ะ กลับหลังหันทีนี้เราจะเริ่มควักแล้วควักนะคะเราใส่สาม สามปมไอ้สามทบตรงตำแหน่งกลางนี้ค่ะหนึ่งสีขาวนะคะหนึ่ง สอง สามโอเค เมื่อใส่สามทบใส่สีขาวไว้ก่อนนะคะทีนี้เราจะเกี่ยวสีสี ขึ้นไปค่ะทำเปียก่อนนะคะควักเข้าไปที่ด้านใน นะคะเพื่อเอาสีเหลือง หนึ่งเส้นนี้ ไปตรงกลางค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อเนื่องค่ะควักด้านใน ไปด้านขวานะคะโอเคสีถัดไปค่ะสีฟ้าควักเข้าไปที่ด้านใน ควักสีฟ้าเส้นล่างนะคะเห็นนะคะ ควักสีฟ้าเส้นล่างขึ้นมา ต่อเนื่องไปนะคะอันนี้เหมือนเดิมค่ะควักเข้าไปที่ด้านในสามเส้นที่เราพันไว้ด้านบน เพื่อควักสีส้ม ขึ้นมานะคะ โอเคทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางค่ะ โอเคก็ทำมาจนสุดรางแบบนี้นะคะทีนี้กลับมาควักสีขาวค่ะ กลับมาควักสีขาวที่ตำแหน่งเริ่มต้นนะคะควักที่ด้านในนะคะเอาสีขาวเส้นบนซึ่งจะเป็นเส้นด้านซ้าย มาทางซ้ายค่ะ นะคะแล้วก็ควักที่ด้านใน เอาสีขาวเส้นด้านขวาไปทางขวา นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะควักสีด้านซ้ายไล่ขึ้นไปจนสุดนะคะแล้วก็กลับมาไล่ด้านขวาไปจนสุดนะคะควักที่ด้านในแบบนี้ นะคะเพื่อเอาสีขาวขึ้นมาไปข้างหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยค่ะควักที่ด้านในเอาสีขาวไปข้างหน้า นะคะ ควักที่ด้านใน เอาสีขาวเส้นนี้ ที่มีอยู่เส้นเดียวนี้ ไปข้างหน้านะคะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดรางแล้วก็กลับมาทำที่ด้านขวาจ้า โอเค แล้วก็ควักต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาจบที่ตรงกลางแบบนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็เอาซิลิโคนสีขาวสองเส้นเตรียมไว้ ใส่ฮุกเข้าไปนะคะ ที่ตำแหน่งสุดท้าย เกี่ยวค่ะ เกี่ยวขึ้นมา โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ S clip เลย อืม ตรงนี้หลุดค่ะ แป๊บหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยวกันนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ถูกต้อง เราก็ใส่ S clip ได้เลยค่ะ ใส่ S clip แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เปียสีรุ้ง อันนี้เราก็มาใส่อีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ เอา S clip มาใส่กับปลายอีกข้างหนึ่งยาวไปไหมเนี่ย ถ้ายาวไปเราก็แกะออกนะคะ โอเค เรียบร้อย รวมไปนิดนึง เดี๋ยวจะต้องแกะออกแล้วล่ะ เรียบร้อยค่ะ ลายเปียสีรุ้งค่ะ